ฉะนั้นแล้วนะคะพี่ดีใจมากที่พี่มีเจ้าสัวเข้าใจคำว่าเจ้าสัวไหมคะน้องๆเข้าใจไหม น้องเทคโนโลยีจ๋าเข้าใจไหมคะคำว่าเจ้าสัวเข้าใจไหมคะ คืออะไรคะเจ้าสัว คือเศรษฐีความยิ่งใหญ่ถูกไหมคะฉะนั้นแล้วเราจะบ่งบอกว่าเราต้องการให้มีเศรษฐีความยิ่งใหญ่มาต่อยอดต่อเพื่อนต่อครอบครัวต่อเยอะแยะไปหมดเลยก็คือเจ้าสัวที่นี่มีจนถึงเจ้าสัว7แล้ว
ครับ ใช่ครับก็
น้องต้นเจ้าสัวอะไรคะ
หกครับหกครับ
ของพี่2พี่แก่กว่า
แก่กว่า
พี่เจ้าสัว2 นะคะ
ครับจริงๆเจ้าสัวคำว่าเจ้าสัวนี่ก็คือการที่นักธุรกิจที่ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะเรียนบางคนจบแค่ป
ค่ะ
.4 แต่
ใช่เราต้องเข้าใจ
มีการประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วแต่ต้องการอีกอย่างหนึ่งคือการศึกษา
ถูกต้อง เหมือนพี่ที่พูดไปเมื่อกี้นะเราประสบความสำเร็จในชีวิตเรื่องเงินแล้วแต่เราขาดอย่างเดียวคืออะไร
ใช่ไหมครับ การศึกษา
โอ้ การศึกษาเราไม่มีในเมื่อเราไม่มีเราหันไปมองตัวเองว่าโอ้ลูกหลานเลนโหลแล้วก็ส่งไปถึงฝั่งหมดแล้วแล้วตัวเราล่ะทำไมตัวเรายังอยู่แค่นี้เงินเราก็มีมหาศาลเอาล่ะก็ย่างก้าวเข้าที่นี่มาเรียนเจ้าสัวตอนนี้นะคะเพื่อนๆพี่จิ๊บอายุ60ก็มี70ยังมีความสุขมากถึงเวลาไปปาร์ตี้กันโอ้โหเขาบอกชีวิตเขาเกิดใหม่ฉะนั้นแล้วนะเดี๋ยวเราจะไม่พูดเรื่องผู้ใหญ่พอเดี๋ยวน้องก็จะเบื่อเพราะน้องก็ยังเด็กอยู่
ครับผม ครับ ใช่ครับ ครับ เดี๋ยวจะเบื่อครับ
ค่ะ
น้องๆนี่ก็
ค่ะ
อยู่ชั้นปวชครับปวสใช่ไหมครับ
ปวสนะคะ
อ๋อครับ อนุปริญญาแล้วนะครับ
อนุปริญญากำลังที่จะเลือกนะคะ
ก็ จริงๆเรียนสายจบสถาปัตย์มา <laughs> แต่ว่า
ยุทธ
แต่จริงๆแล้วผมเนี่ยพอจบปริญญาตรีที่ราชมงคลคลองหกก็มาเรียนต่อที่นี่เลยมันคนละอย่างกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ผิดไหมคะ
ใช้ชีวิตคนละอย่างกันเลยนะครับแล้วมันอยู่ที่นี่ก็ได้เจอพี่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นนักธุรกิจเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าโอ้เราภูมิใจนะเราได้เจอคนที่เราไม่เคยเจอครับแต่
ค่ะ ค่ะ
ของน้องเนี่ยถ้าเข้ามาเรียนที่เนี่ยก็จะได้เจอเพื่อนๆหรืออาจารย์ที่เป็นกันเองเยอะมากนะครับอาจารย์ที่นี่จะเหมือนเพื่อนนะครับสังเกตอาจารย์มองไปแล้วอายุยังน้อยๆกันอยู่เลยนะครับยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่เลยนะครับอาจารย์ที่เนี่ยครับ
อาจารย์ที่นี่ยังเด็กอยู่เลย
ก็ ใช่แล้วเวลาเรามีอะไรเราปรึกษาได้ง่ายมากครับก็คือที่นี่เขาจะแบบเป็นกันเองครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างผมไม่มีตังค์ผมไปบอกแกว่าเอ้ยผมไม่มีตังค์ผมยืมหน่อยดิแกก็ไม่ให้ครับ ไม่ให้นะไม่ให้บอกเรื่องอื่นยืมได้แต่เรื่องนี้ห้ามยืมพี่ครับ
ไม่จริงอะค่ะขอบอกเลยนะคะที่นี่สปอร์ตมากเรื่องตังเวลาพี่นั่งเรียนอยู่นะคะสักพักหนึ่งน้องๆรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็เข้ามาการกุศลตลอดพวกพี่ทำกันทีหนึ่งนะคะได้กล่องกันออกไปทีเป็นหมื่นๆต้องยอมรับเพราะเขาเข้าจุดถูกเข้ามาเจ้าสัวเจ้าสัวทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้500ไว้คนนั้น500ฉันใส่พันไว้พันอีกคน2,000 ป้ากันอยู่อย่างนี้ในห้อง
ครับ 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 ครับ
สนุกมากเพราะทุกคนที่มาเรียนแล้วเขาไม่ได้เห็นแก่เงินแล้วเขาเห็นกับเพื่อนอย่างเดียวแล้วเขาก็อยากจะอุปการะน้องๆเด็กๆที่มาเรียนนะคะในวันนี้น้องๆเนี่ยพี่ขอบอกเลยนะคะว่ามีความตั้งใจที่ฟังพี่แล้วน้องๆจะรู้เลยว่าการเริ่มก้าวแรกที่เราจะก้าวเข้ามาเนี่ยต้องเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ก้าวเข้ามาต้องเหมือนครอบครัว เราจะมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องมีพ่อแม่ลูกแล้วก็บ้านหลังโตๆที่เราจะอยู่อย่างมีความสุข
ครับและเป็นบ้านหลังโตที่กำลังจะขยาย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่ค่ะการเลือกเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราเลือกผิดทั้งชีวิต เราจะรู้สึกว่าไม่อยากเรียนเลย แต่ถ้าเราเลือกถูกในชีวิตนะคะ เลือกถูกแล้วเราจะมีความสุขอย่างมหาศาลเลยค่ะ อย่างพี่เนี่ยขี้เกียจเรียนพอเลือกถูกมาตรงนี้แล้ว รู้ไหมคะเพื่อนๆพี่เนี่ยทุกคนต่อยอดให้พี่หมดเลย พี่เป็นดาราที่แก่แล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆ
ยังไม่แก่พี่
แต่ทุกวันนี้เนี่ย
พูดแก่เลยพี่
แก่แล้ว แก่แล้วอย่าชมกัน30แล้วอยู่วงการมานะคะในวงการบันเทิงพี่สามารถมองออกหมดเลยว่าน้องนักศึกษาเนี่ยคิดอะไรอยู่
ครับ
เดี๋ยวพี่จะถามเลยตั้งใจฟังแล้วจะมีคำถามให้3ข้อนะคะ
ครับ
ถ้าใครทายไม่ถูกนะ น้องต้นขาพี่กล้าท้าได้เลยว่าเอามีดอิโต้มาตัดคอพี่ได้เลย
ครับ งั้นเดี๋ยวผมเอามีดมาเลยดีกว่าพี่
ฉะนั้นฟังคำพูดพี่ให้ดีในวันนี้ตั้งใจฟังแล้วเดี๋ยวพี่จะเลือกน้องคนหนึ่งมาถามอะไร
ครับ ครับ
และพี่ไม่รู้จักน้องเลยนะในที่นี้เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ครับ
แต่วันนี้พี่จะทายอะไรน้องถูกแต่อันนั้นเป็นสิ่งสุดท้ายยังไม่พูดตอนนี้นะคะถ้าน้องเลือกเรียนที่นี่
ครับผม ครับ
น้องบอกคำเดียวว่าน้องจะมีความสุขที่สุด
ครับผมไม่
น้องเหมือนกับลูกของเรา
ใช่ไม่ใช่
เราจะดูแลน้องดีๆค่ะใช่ค่ะ
ไม่ใช่การศึกษาอย่างเดียวนะครับกิจกรรมของที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ
สร้างใครรู้ไหม
นักแบดมินตัน
มีชื่อเสียงมากเลยน้องอะไรนะ
มือสองอันดับโลกนะครับ
น้องอะไรคะ
น้อง น้องเมย์ใช่ครับน้องเมย์เรียนอยู่ที่นี่ด้วยนะครับน้องเมย์นะครับ
ไม่รู้จักน้องเมย์น้องเมย์ น้องเมย์เรียนอยู่ที่นี่ค่ะใครทราบไหมคะว่าน้องเมย์เรียนอยู่ที่นี่ยกมือขึ้น
ครับผม
ยกมือแล้ว
ไม่รู้เห็นไหมไม่มีใครรู้เลยครับ
เทคโนยกมือรู้ไหมคะ
ครับน้องเมย์เป็นนักศึกษาอยู่ที่นี่นะครับ
เห็นไหมบอกแล้ว
เป็นมือสองของโลกศิลปินดารานะครับมีใครบ้างครับพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ศิลปินดาราจะเอ่ยให้ฟังนะคะมีคุณต้อยเศรษฐาด็อกเตอร์คุณติ๊กชีโร่ด็อกเตอร์นะคะแล้วก็มีคุณ
ครับ ครับ
เยอะแยะใครอีกคะ
มีพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ
ยิ่งยงจตุรงค์
ใช่ครับแล้วก็มี อา
เยอะแยะไปหมดดารานี่เรียกว่าครึ่งของประเทศดาราเรียนอยู่ที่นี่เยอะมากเลยค่ะแล้วก็ต่อไปก็ต่อเนื่องจะเป็นอาจารย์กันเป็นแถวแล้วอะค่ะ
ครับผม ใช่ครับทุกคนก็จะมาเป็นอาจารย์กันหมดแล้ว
ค่ะ ใช่
ตอนนี้
ค่ะค่ะ
ครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเข้าพิธีการนะครับก็
ค่ะหรือจะเข้าพิธีการนี่นะคะที่น้องๆเห็นเดินมาเนี่ยสุดหล่อของเราลองดาฟเห็นไหมคะ
ไม่ใช่นักศึกษานะครับคนนี้นะครับ
ไม่ใช่แต่นี่รุ่นนักศึกษานั้นเชิญหน่อยนะคะเชิญลองดาฟหน่อยค่ะนี่
รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษานะครับท่านรองน้ำนะครับแล้วก็
ท่านลองดาฟนี่นะคะ
อ่า
จับได้เนื้อไม่ยุ่ยติดพี่ ลองดาฟนี่ตบมือหน่อยค่ะลองไหมคะ
อ๋อครับ
นี่เป็นยังไงน้องๆมาเรียนที่นี่รับรองนะมีอะไรนะคะโอ้ยขอบอกเลยคนนี้ลุยเต็มที่เลยออกหน้ารับแขนได้หมดเลยค่ะ
ครับ ครับผมท่าน
วงเล็บเรื่องเดียวคือเรื่องอะไร
เรื่องเงินครับ
บ้ารุ่นติดกันไม่เอา
เปล่าท่านใจดีมากท่านใจดีมากครับจะดูเป็นวัยรุ่น
ค่ะใจดีมากนะคะค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครที่มาเรียนที่นี่มีเรื่องปัญหาหรืออะไรจะปรึกษาท่านรองดาบนะครับท่านรอง
ค่ะ ค่ะ
ดวงฤทธิ์นะครับเบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองนะครับท่านเป็นรอง
ค่ะเมื่อกี้นี้นะคะ
อยู่ที่นี่นะครับ เป็นรอง อธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษานะครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นพี่ๆครับเป็นพี่ของเราครับเป็นที่ปรึกษาเราได้ทุกเรื่องนะครับเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใจดีมากค่ะ
ครับผม
ท่านพิธีกรบอกเบอร์ให้ด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหมมีบอกเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ
ให้บอกเบอร์ด้วยนะคะนี่
ครับผมนะครับขอสวัสดีนะครับท่านผู้บริหารคณาจารย์แล้วก็น้องๆนักศึกษานะครับที่รักทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสำหรับอาจารย์เนี่ยนะครับก็ได้รับมอบหมายจากท่านอธิการนะครับให้ดูแลความสุขของพวกเรา นะครับแล้วก็ดูแลแก้ปัญหาให้พวกเรานะครับในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องว่า เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับปัญหาทุกปัญหานะครับเราสามารถแก้ได้นะครับเพราะอาจจะสามารถแก้ไขให้พวกเราภายใน5 นาทีก็ได้ นะครับปรึกษาอาจารย์ได้น่าจะเป็นวิธีที่สะดวกรวดเร็วที่สุดนะครับเบอร์ของอาจารย์นะครับ081 903 4148 นะครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางครับ WhatsApp Line อะไรมีหมดเปิดครบ นะครับมีอะไรก็มาบอกกันได้นะครับอาจารย์ก็ยินดีนะครับต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีขอบคุณครับ